บักพร้าวได้เป็นเสื่องแล้ว
ครับ วันนี้ก็มาชมสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ของพี่ข่าวนะครับ ซึ่งก็ได้มาลองดูนะครับว่าการปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่นี่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็รู้สึกว่ามีการตอบรับที่ดีนะครับสำหรับตลาดนะครับ ในช่วงนี้นะครับ บอกว่าปลูกมา 5 ปีนะครับ เพิ่งจะได้ผลในช่วงปีที่ 4 ที่ 5 นะครับ ก็ได้ผลดี แล้วก็การตอบรับของตลาดนี่ก็รู้สึกว่าดีนะครับ ก็เลยจะมาให้ชมบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ 5 ปีนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ ก็ปลูกไว้ในเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่นะครับ ลองชิมดูเมื่อกี้นี่ก็ถือว่ารสชาติอร่อยนะครับ ครับ ไร่ก็สวนมะพร้าวนะครับ ในบริเวณนี้ก็แถวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นปลูกเกษตรผสมผสานนะครับ ระหว่างมะม่วง แล้วก็มะพร้าวนะครับ สวนก็ร่มรื่นดีนะครับผม โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเป็นการเกษตรที่ลงตัวนะครับ ในแบบบ้านสวนนะครับ นี่ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเรื่อยๆ นะครับ
ว่าก็บ่เก่งดอก มันก็ได้กินอยู่ อันนี้ก็บ่เป็นสิอ่อน โอ้ย อันนี้ไป
นี่เหนียว
อ่ะ ซิมลูกนี่เบิ่งเอา
ครับ ขอบคุณครับ โอ้
เลยเพิ่นพาบักพร้าวให้ซิม
<laughs>
สวนมะพร้าว
หน่วยละ 10 บาทนะครับ มาซื้ออยู่สวนก็ได้อะ
เอาเดี๋ยวสิ
สวนมะพร้าว 9 ไร่
ถ่ายรูปไปเสียมเบิ่ง
สวนมะพร้าว 9 ไร่
จังหน่อยนี่ก็ว่างแล้ว
ครับ นี่ก็เป็นสวนเกษตรนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ในการทำสวนนะครับ ก็ถือว่ามีรายได้เข้าทุกวันนะครับ ถึงจะไม่มากก็ฮะ แต่ก็ยังมีรายได้เข้ามานะครับ สามารถที่จะจุนเจือค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้นะครับ สวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อยู่ที่สุขเกษม อำเภอกุดชุมนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม ก็มาแวะชมกันได้นะครับ
สวนเกษตรตัวอย่าง
สวนเกษตรตัวอย่างนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ